เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ เก้า มิถุนายน วันนี้ครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวของอเลฮันโดร กานาโชดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีของทีม ที่ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าเจ้าตัวน่ะเตรียมอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่ๆหลังจากจบซีซั่นนี้ด้วยที่เมื่อวานครับฟาบริซิโอโรมาโนได้อัปเดตคร่าวๆว่ามี สาม ทีมจากอังกฤษ หนึ่ง ทีมจากเยอรมัน ซึ่งภายหลังทราบว่าเป็นเลเวอร์คูเซนและก็ทีมจากอิตาลีกำลังให้ความสนใจจะดึงเจ้าหนุ่มรายนี้เข้าร่วมทีมวันนี้นะครับอัปเดตสดๆร้อนๆจากทางกาสตันเอดูนักข่าวชั้นนำของอาร์เจนตินาได้ออกมายืนยันครับว่าอาร์เซนอลและก็เชลซีเป็นสองทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกที่ให้ความสนใจจะคว้าอเลฮันโดร กานาโชไปร่วมทีมและอีกหนึ่งทีมนะครับคือแอสตันวิลล่าก็ให้ความสนใจเช่นกันส่วนสโมสรในต่างแดนก็มี สอง หรือว่า สาม ทีมรวมๆแล้วครับก็คือแอตเลติโกมาดริด นาโปลีและก็เบเออร์เลเวอร์คูเซนที่ต้องการจะดึงกานาโชไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกันส่วนเรื่องค่าตัวนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นจะไม่ปล่อยนักเตะออกจากทีมหากว่าได้ราคาต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านยูโรหรือว่าตกราวๆ หกสิบ ล้านปอนด์ด้วยกันครับ มากันที่อัปเดตล่าสุดที่เข้ามากับดีลของไบรอัน เอมเบอโมแนวรุกตัวเก่งจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับซึ่งก็เป็นดีลที่แฟนผีหลายคนถามเข้ามากันเยอะและก็เป็นกังวลกันเยอะด้วยครับว่าดีลจะล่มหรือเปล่าเพราะว่ามันเงียบไปจริงๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาแถมก็ยังเจอข่าวว่าสเปอร์อาจจะปาดหน้าคว้าตัวไปร่วมทีมเสียอีกทั้งนี้ครับล่าสุดทางรูดี้กาเลติสายข่าวคนดังชาวอิตาลีครับได้ออกมาเปิดเผยในช่วงเย็นที่ผ่านมาว่าเบรนท์ฟอร์ดยอมรับเงื่อนไขใน bid ที่สองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับกับจำนวนเงิน หกสิบ ล้านปอนด์รวมโบนัสแล้วแต่ถ้าว่าพวกเขาเนี่ยยังอยากจะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่มตัวเลขขึ้นมาอีกสักนิดนึงครับเพื่อให้ขยับเข้าไปใกล้ที่พวกเขาตั้งเอาไว้ในตอนแรกก็คือ หกสิบห้า ล้านปอนด์ดังนั้นครับตอนนี้ตัวเลขช่องว่างของราคาก็คือ ห้า ล้านปอนด์แต่ก็เป็นที่เข้าใจนะครับก็คือเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไม่ได้ต้องการ ห้า ล้านปอนด์แบบเต็มจำนวนแต่ได้ว่าพวกเขาเนี่ยอยากได้สัก หกสิบสองถึงหกสิบสาม ล้านปอนด์ก็คือขยับมาอีกสักนิดนึงครับจาก หกสิบ เพียวๆซึ่งถ้าเป็นไปแบบนี้ครับก็คงจะเหมือนข่าวช่วงแรกที่ออกมาเลยที่ว่าเบรนท์ฟอร์ดอยากจะได้ค่าตัวไบรอัน เอมเบอโมเท่าๆกับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายซื้อมาเดอุสคุนยาก็คือจำนวน หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์บางทีดีลนี้อาจจะจบที่ราคาเดียวกันจริงๆก็เป็นได้นะครับแต่ยังไงก็ตามครับรอฟังอัปเดตกันต่อไปดีกว่าครับว่าดีลนี้จะจบเท่าไหร่กันแน่ มาต่อกันที่เรื่องราวของวิกตอร์ยูเคเรสดาวยิงฟอร์มโหดจากสปอร์ติ้งลิสบอนครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานั้นกำลังเดินหน้าไล่ล่าเข้ามาปิดรอยโหว่ในตำแหน่งเบอร์เก้าแทนที่ราสมุสฮอยลุนที่ฟอร์มออกทะเลไปไกล อย่างไรก็ตามครับด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ที่ทัพผีแดงของเราเนี่ยจำเป็นต้องขายนักเตะออกเสียก่อนถึงจะสามารถเดินหน้าปิดดีลนี้ได้ทำให้ล่าสุดครับก็มีรายงานจากทางซานติเอลนานักข่าวของฟุตแมกาโตได้ออกมาเปิดเผยว่าสโมสรอัลฮีลานทีมจากซาอุดิอาระเบียที่เพิ่งจะพลาดสองเป้าหมายสำคัญอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสและก็วิกตอร์ซิมเฮนที่ต่างปฏิเสธข้อเสนอของพวกเขาทั้งคู่ตอนนี้กำลังหว่านแหไปทั่วเลยครับและพวกเขาในกำลังรุกเข้าหาวิกตอร์ยูเคเรสต่อทันทีอีกรายโดยที่พวกเขานะครับก็ได้ติดต่อพูดคุยกับเอเย่นของนักเตะไปแล้วด้วยแต่ทว่าก็ยังไม่มีข้อมูลที่มากไปกว่านี้นะครับทั้งเรื่องค่าตัวและก็ค่าเหนื่อยว่าทีมจากฝั่งซาอุดิอาระเบียเนี่ยเสนอมาแบบไหนซึ่งก็คงต้องรอความชัดเจนมากขึ้นกับข่าวนี้แหละครับ มากันที่ความเคลื่อนไหวในตำแหน่งผู้รักษาประตูกันบ้างนะครับซึ่งวันนี้ก็มีอัปเดตเข้ามาด้วยกันสองรายรวดเดียวซึ่งกับในด่านคนแรกครับเป็นทางลูก้าเชวาลิเย่ผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบสาม ปีของลิวที่ปีนี้เจ้าตัวเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมหมาบ้าครับโดยเฉพาะในลีกเอิงปีนี้ที่เจ้าตัวมีสถิติเสียไปเพียง สามสิบหก ประตูซึ่งก็เป็นอันดับสองรองจากจารุจิดอนนารุม่าของปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เสียไป สามสิบห้า ประตูในลีกห่างกันแค่ลูกเดียวครับพร้อมกับเก็บคลีนชีทไปทั้งสิ้น สิบเอ็ด เกมซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นผลงานเด่นของเจ้าตัวที่ทำให้ถูกจับโยงกับหลายทีมชั้นนำในยุโรปและก็รวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราด้วยซึ่งสื่อฝรั่งเศสอย่างเลอปารีเซียงนะครับก็ยอมรับว่านายด่านรายนี้กำลังมีข่าวพัวพันกับทัพผีแดงของเราและก็รวมถึงแอสตันวิลล่าที่พวกเขาเนี่ยต้องการนำไปแทนที่เอมี่มาร์ติเนสในกรณีที่เขาตัดสินใจอำลาทีมนั่นเองครับอีกข่าวลือในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็กับทางจารุจิดอนนารุม่าของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับซึ่งก็มีข่าวลือมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ขอเอามารวบยอดวันนี้ด้วยเลยนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยกำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ทีมผีแดงของเราหลังยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงสัญญาใหม่กับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงได้และทางคอร์ดอัพไซด์เว็บลูกหนังอังกฤษนะครับก็รายงานมาว่าหากยังไม่สามารถตกลงกันได้ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงก็จะรีบปล่อยทันทีครับด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์หลังตัวนักเตะเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ปีเดียวแล้วด้วย มาต่อกันที่ message จากทางลิซันโดรมาร์ติเนสกองหลังคนสำคัญของทัพผีแดงเรานะครับที่เจ้าตัวเนี่ยเจอการบาดเจ็บหนักชนิดที่บางคนถึงกับเลิกเล่นได้เลยกับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดหรือว่า เอ ซี แอล ในเกมกับคริสตัลพาเลสเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนต้องพักรักษาตัวอย่างต่ำ เจ็ดถึงแปด เดือนเลยเลยครับกว่าจะหายขาดและตอนนี้ครับการผ่าตัดก็เป็นไปด้วยดีและจนถึงตอนนี้ก็ผ่านมาได้กว่า สี่ เดือนแล้วครับที่เจ้าตัวเนี่ยพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บดังกล่าวโดยที่ก็มีกำหนดการคืนสนามเป็นช่วงกลางเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ด้วยซึ่งหลังจากทุกอย่างกำลังเป็นไปด้วยดีนะครับทางลิซันโดรมาร์ติเนสก็ได้โพสต์ข้อความขอบคุณทุกคนผ่านทาง อินสตาแกรม ของเจ้าตัวเอาไว้ว่า วันนี้หลังจากผ่านช่วงเวลาอันแสนเลวร้ายมาหลายวัน ซึ่งผมยอมให้ตัวเองรู้สึกและยอมรับความเศร้า ความสิ้นหวัง และก็ความไม่มั่นคง ความกลัว และก็ความไม่สมดุลทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง ตอนนี้ผมประสานกับแก่นแท้และก็ความคิดของตัวเองได้อีกครั้ง ซึ่งช่วยผมมองสิ่งต่างๆ ในมุมมองที่ดีและก็เป็นบวกมากขึ้น ผมรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการทำงานและก็การ support อันยอดเยี่ยมจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชาติอาร์เจนตินา ครอบครัว เพื่อน เพื่อนร่วมทีม และก็ทุกคนที่สละเวลาส่งข้อความให้กำลังใจผม การผ่าตัดผ่านไปอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องทุ่มสุดตัวด้วยหัวใจและก็จิตวิญญาณ ในกระบวนการฟื้นฟูก่อนจะกลับมาลงสนามช่วยทีมอีกครั้ง มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของอีกหนึ่งกองหลังตัวหลักของทีมครับ อย่างมัตไทส์เดลิกที่เจ้าตัวเพิ่งจะย้ายมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นปีแรก แต่ทว่าผลงานส่วนตัวก็ถือว่าสอบผ่านทีเดียวครับ ถึงแม้ว่าจะน่าเสียดายไปหน่อยที่ช่วงท้ายซีซั่นเจ้าตัวน่ะมีอาการบาดเจ็บรบกวน จนพลาดลงเล่นช่วยทีมในช่วงเวลาสำคัญ อย่างไรก็ตามครับเดลิกก็ยอมรับว่าเขาค่อนข้างพอใจอย่างมากกับสภาพร่างกายของเขา ที่สามารถลงสนามช่วยทีมได้อย่างต่อเนื่องก่อนจะมีอาการบาดเจ็บ และก็ยังรู้สึกว่าตัวเองมีความฟิตมากขึ้นกว่าทุกครั้ง และก็หวังว่าในปีหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีซีซั่นที่ดี เพราะว่าทุกอย่างกำลังค่อยๆดีขึ้นอย่างมากแล้วนั่นเองครับภายในทีม โดยต่อเรื่องนี้ครับมัทไทส์เดลิกได้ให้สัมภาษณ์กับทาง เอ็ม ยู ที วี ว่า ผมคิดว่าผมค่อนข้างพอใจกับการลงเล่นของผมให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นแรกนะ ถึงแม้ว่าเราจะจมอยู่ในอันดับท้ายตารางก็ตาม แต่ทว่าส่วนตัวแล้วผมเริ่มต้นได้ดีเลยล่ะ ก่อนอื่นเลยเพราะผมได้ลงเล่นมากกว่า สี่สิบ นัด และถึงแม้ตอนนี้ผมจะได้รับบาดเจ็บ แต่มันก็น่าเสียดายเพราะว่าในซีซั่นนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองมีความฟิตมากกว่าเกือบทั้งซีซั่นที่แล้ว เมื่อเทียบกับซีซั่นล่าสุดที่ผมอยู่กับบาเยิร์นซึ่งแตกต่างออกไปมากๆ ดังนั้นผมจึงมีความสุขมากกับสภาพร่างกายของผม และผมเองก็คิดว่าผมได้มีส่วนสนับสนุนในแบบที่ผมพอใจได้เช่นกัน ถึงแม้ภาพรวมมันไม่น่าชื่นชมเมื่อมองดูอันดับของทีมเรานะ กับเรื่องของสภาพร่างกายของผมนั้นเห็นได้ชัดว่าในทุกครั้งมันควรจะดีขึ้นและทุกวันเพราะผมเนี่ยฝึกซ้อมให้หนักที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้แน่ใจว่าตัวเองจะดีขึ้นและก็ช่วยทีมได้มากขึ้นด้วย แต่ผมก็เชื่อว่าผมเนี่ยทำสุดความสามารถของผมแล้ว เท่าที่ตัวผมเองจะสามารถทำได้ ดังนั้นอย่างที่บอกว่าผมจึงพอใจมาก และก็หวังว่าอย่างที่ผมพูดไปในทุกครั้ง ว่าเราจะเติบโตขึ้นอีกในฐานะทีมและก็กลุ่ม และจะดีขึ้นกว่าเดิมในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ เก้า มิถุนายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ